5 4 3 2ราธารอสกูอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
โอ้อยู่นี่แล้วเหรอเอามาเลย
สวัสดีพี่จาครับ
สวัสดีครับ
ครับผมฤทธิ์แอดมินจากสมาคมผู้คลั่งไคล้ SUPERHERO ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ได้สัมภาษณ์พี่ในหนังเรื่อง Monster Hunter ซึ่งเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วก็ชอบมากๆด้วย
โอ้เหรอครับเอ้ยจำเสียงได้คุ้นๆนะเนี่ย
ใช่พี่ จริงป่ะ
ใช่
ชอบมากก็เดี๋ยวไปที่คำถามแรกกันเลยแล้วกันนะครับคำถามแรกของผมนะครับก็คือแบบในการแสดงหนังเรื่องนี้ครับพี่จา มันแตกต่างกับหนัง Hollywood เรื่องอื่นที่พี่ได้แสดงมาก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหนครับ
มันแตกต่างเพราะว่ามันเป็นเกมนี่แหละ <laughs> มันเกมเพราะว่าใช่แล้วก็มันมี
เออใช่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 
visual effect ที่แบบว่าเราไม่เคยแบบลองแบบนี้แล้วก็เป็นโลกของอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของจินตนาพี่มองว่าเป็น ห้องเรียนของพี่เลยนะเป็น ที่มันเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่อะ
New World นี่คือ ห้องเรียนใหม่ของพี่
New World คือ ห้องเรียนใหม่เลยเพราะเราต้องไปศึกษาเรื่องเกมไงต้องกลับไปเล่นเกมอะพอได้สคริปต์เฮ้ย Monster Hunter เฮ้ยเราเล่นเป็นอะไรวะ Monster หรือเปล่าวะ <laughs> มันสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเอาไปดูเนี่ย
ต้องออกท่าเป็นมังกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นมังกรลาทารอสหรือเปล่าพอเข้าไปเล่นเกมมันอ๋อ Hunter เป็นอย่างนี้เองใช้อาวุธแบบนี้เองแล้วศึกษาดำรงชีวิตเป็นอย่างนี้พฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้นะเรียนรู้โอ้
อืม
ก็พอไปถ่ายพอไป location ไปคุยกับผู้กำกับโปรดิวเซอร์แล้วก็มิล่า เนี่ยอยู่ hunter เป็นแบบนี้ก็ต้องไปทำความรู้จักกับเขาอีกว่าเฮ้ยในโลกของการสื่อสาร
ครับ
ระหว่างไอ้โลกของ monster เนี่ยต้องสื่อสารในโลกมนุษย์อย่างไร
ครับ อืม
มันคือใช้แบบว่า body language ใช้จิตวิญญาณล้วนๆนี่คือสิ่งที่เขาบอกมิล่าเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับ character ในเรื่อง Fifth Element
ในเกมเลยอ๋อ
ของเขา เลย
Fifth Element
ใช่ใช่นี่คือการแบบว่า connect อะตรงนั้นอะ
แสดงด้วยแบบร่าง body language
จะ body language เนี่ยตรงนี้มันแล้วก็มันใหม่สำหรับเราตรงนี้ฮะ
ครับ ข้อถัดไปครับพี่จาครับในการแอคชั่นเนี่ยผมเห็นพี่จาใช้อาวุธหลากหลายแบบมากเลยพี่จามีการฝึกใช้อาวุธเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าปกติผมจะเห็นแบบพี่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยซะส่วนใหญ่ในทุกๆเรื่องครับ
ใช่เราก็นี่เลยนึกภาพไม่ออกทำไมอาวุธมันใหญ่ขนาดนั้นแบบโอ้โหเพราะว่ามันยิงสัตว์ประหลาดเนี่ยมันต้องใหญ่ไงมันต้องใช้อาวุธใหญ่แล้วก็ทั้งดาบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไอตัวอะไรเขาเรียกว่า great
Great Sword
sword แล้วก็โบใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างทำมาจากกระดูกช้างแมมมอสอะไรก็ไม่รู้คือจินตนาการอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อื ม ครับ
เราก็เลยบอกว่าไปศึกษาผู้กำกับบอกเอากลับไปนอนด้วย <laughs> เวลาไปทำเวิร์กช็อปเวลาก็พกไปเลยติดตัวไปเลยแล้วก็ทำ action อะไรพวกนี้เราก็ไปนึกถึงกระบี่กระบองของไทย
อ่า ใช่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 เข้าแก๊ปอยู่เข้าแก๊ปอยู่
เราต้องเฮ้ย พอแล้วเทคนิคของการใช้กระบี่กระบองเนี่ยมันต้องมี movement ใช้
ใช่ครับ
physical หรือใช้ของ body language ของเราเนี่ยในการที่ถ่ายเทน้ำหนักนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อาวุธยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราต้องใช้น้ำหนักอะไรอ๋อการแรงเหวี่ยงระบบฟิสิกส์เข้ามาแล้วนี่โมเมนตัมฟิสิกส์นู่นนี่นั่น เป็นนะก็ดูจากเกมเนี่ยนะครับโอ้โหมันเหวี่ยงไงมันนู่นอย่างนี้แล้วเรามาพลิกแพลง
อืม
บอกท่าธรรมดาโลกไม่จำมันก็ต้องคิดท่าใหม่ให้มันดูแบบเฮ้ย
อา
ใช่ไหม
อู้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่นอกเหนือจากในเกมนี้แบบ
อืม
<tsk> perfect
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นเข้าสู่เกมนะครับ
ครับ
พี่จาครับ พอดีแบบผมเป็นแฟนพี่จาดูหนังไทยของพี่จาเยอะแต่ว่า
ขอบคุณมากครับ
มีประโยคนึงครับที่แฟนๆทุกคนจะจำพี่จาได้ของแฟนคนไทยก็คือช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน
ใช่ รบกวนพี่จานะครับ เล่นเกมกับผมนิดนึง ช่วยพูดว่าราธารอสกูอยู่ไหนได้ไหมครับ
ได้ครับ
พูดให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้พี่ด้วย
เอาเลยป่ะครับ
ได้เลยครับ
5 4 3 2ราธารอสกูอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
โอ้อยู่นี่แล้วเหรอเอามาเลย
นี่อุ๊ยติด
โอ้ยังเหรอ
ให้ได้ใช่ไหมฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นของเล่นจากทางผมนะครับ แบบเอามาฝากให้พี่แบบอยากให้พี่ได้เก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นตัวศัตรูคู่อาฆาตของพี่ในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ
โอ้นี่คือมันมี background นะมันมี story นะจากข้างในเนี่ยก็ถือว่า
ใช่ ครับสุดท้าย
แล้วมังกรใช่ไหม
มังกรครับเป็นมังกร
เราปีมังกรด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ก็สุดท้ายครับ ขอให้พี่จาฝากหนังแฟนๆหน่อยครับ ว่าแบบอยากให้เชิญชมมาดูเรื่องนี้ช่วงสิ้นปียังไงบ้างครับ
ก็คือถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้กับคนดูแฟนๆคนไทยนะฮะทุกคนนะครับก็ถือว่าหนังเรื่องนี้คือผมจา พนมนะครับคนไทยคนหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมนะครับได้มีโอกาสได้ไปเล่นหนังที่มี โปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรอน เพอร์แมนไม่ว่าจะเป็น ทีมงานต่างประเทศซึ่งผมบอกว่าเป็นหนังที่ฟอร์มใหญ่นะครับแล้วก็เราได้มีโอกาสได้ไปเล่นตรงนั้นผมเชื่อว่า2 ชั่วโมงตรงนี้นะครับคือมนต์สะกด แล้วแฟนๆทุกคนจะไม่ผิดพลาดแน่นอนจะไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Monster Hunter ครับ
ขอบพระคุณพี่จามากครับ เดี๋ยวผมจะรอติดตามชมพี่ในหนังนะครับผม
ครับครับขอบคุณครับแค่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
We gotta get home. You with me?